เปาพูดจริงเหรอ
เสียหน้าก็ไม่ได้เพราะเยียกขาดแล้ว
อี
เฮ้ย เฮ้ย
เอ็นดูจังไลฟ์เต็ม
เก็บเลยว่าเยียกขาดเลยเดี๋ยวเลย ว่าเยียกขาดมันเจ็บนะ
ไลฟ์เต็มไงก็เลยข้อ
ไป
เฮ้ย
ส่งกันเยอะ
ไม่มีใครเพิ่มน้อง
ผมเยอะ
มันเต็มแล้ว
พีเอ็มอยู่ด้วย
นี่ก็คือผมเป็นคนไหน
ถ้าไม่ติดเคอร์ฟิวเดี๋ยวเบียนนะแป๊บ
ที่บ้าน
ทุกคนไปกดไลค์กดไลค์กดแชร์หน่อย
ไอ้พวกกินโออิชิเหรอ
รถไป
ไม่ได้ยินไหมอะ น้องลงรู้ปะ
ย้อน
รถไปจี
ย้อน
ช่วยไหม เออน้องอะไรกางเกงตัวนี้นี่ ชาร์จ อย่าบีคอยใส่ถ่ายรูปตัวเดียว
ไม่เจอ
เชิญพี่ลี่หน่อยมันเชิญไม่ได้แล้วค่ะ
แต่
นี่เสื้อร้าน
มันก็
เออ ปีใหม่ก็ใส่เสื้อร้าน
ไปที่เป็นนาทีเตรียม
เดินได้ ต้องให้ใคร ลงเดี๋ยวได้แล้ว
สวยเสื้อสวย
นะ
เดี๋ยว
เลยเลยเลย
สำหรับนี่เดี๋ยวผมมีมานานจังเลยผมเรียนมาไอ้นู่นกับผมบวช
เรียกมังกรที่มันมาในยวนรบกวนที่มันมา
ฟุก
อาจารย์บอกนะ
เออ
ซึ่งวันจึก
เอ้ย เอาผมออกก็ได้
ผมเล่เองพี่ ขอตามได้
เอาผมออกก็ได้ครับ
อ้าว
ไปตามมาได้
ไม่ได้
เอาผมออกก็ได้
ไม่ได้
ผมเล่ไอ้จีตรงคน
ไม่ได้
ผมเสียผมหัว
คนหลอกเขาจะออกจากห้องนี้ไม่ได้
ผมรถอีเป็ดอีกากบัตรโปยิงโน่ได้ที่เขาอยู่
เปาน่ารักตลอดนะเปา
สองเดียวได้ เดี๋ยวรักได้
เอ้าไปไหนเร็วลิลี่
แต่พวกนี้ไปมันไม่ได้แต่ว่านี่ต่ำตั้งเลย
แป๊บนึง
เรียกเพื่อนวันนั้นว่า
มันโน่
ไม่
ช่วย
ไอ้ต้น
ช่วยวัดนะ
น้องหาอะไรนี่พี่
ผมเลยยังไม่ได้เบอร์เลยโอ้จึ๊กไปได้ ผมไม่เจอเรา
ถ้าไม่ติดเธอเพียวแล้วผมก็จะไปหา
ทางเดียวจะเบอร์ด้วย
ไม่ดู
เรา
ไม่ได้ค่ะทุกคนไม่ได้
ไม่ต้องพกนะ
รักของเธอ หน้าตาไม่ดีแถม
ไม่กดก้นหรอ
ตายเลย
ไม่มีท่าทางความฝันคงพังเพราะ
ผมไป
พี่เคอยู่จังวะ
เธอนั้นไม่มี
ไอ้เบสบ้าเอาไอ้ฟ้าไอ้เหี้ย ฟุกไอ้ฟ้ามาเลยกันนี่ฟุก
เฮ้ย
ไม่ได้ผมกับนักเรียนบนนี้ตัวจัง
แป๊บปีตก
สวัสดี
แล้ว
ครับสวัสดีฟ้าสุดที่รัก
นี่ก็หลบไปกว่านั้นเลย
เขาครับ
นายรถไปกัน